สนับสนุนโดยพัดลมมิรา F&F International Fashion Brand
และตอนนี้นะครับทั้งสองทีมมีเงินสะสม 10,000 บาทเท่ากันผ่านไปแล้ว2ข้อนะครับ อย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับว่าดาราปรัชนีของเราที่มาวันนี้เนี่ยเป็นหนุ่มที่สาวเห็นนี่กรี๊ดแน่ขอเชิญพบกับคนใบ้ของเราดีกว่านะครับดีเจนุ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีรู้ไหมเนี่ยวันนี้เขาให้มาทำไมเนี่ย
เขาให้น้องมาใบ้ไงฮะ
ฮะ
เมื่อกี้มีใครทำอะไรพี่หรือเปล่าฮะ ให้เคลียร์กับนุ้ยแทนไหมครับหรือยังไง
นี่เสื้อขาวเนี่ยโอ้โหพี่
เป็นลูกศิษย์เป็นอาจารย์กันเหรอฮะ
ใช่ครับ
ดีจังเลยน่าสอนนะฮะ
สอนอะไรครับ
อยากเรียนอะไรล่ะครับ
อะไรก็ได้ที่มีให้สอนนะครับ แล้วเรื่องถอยถูกมุมนะ
ใช่
นะ
ถอยดีๆนะฮะระวังชนแอร์แบ็ก นั่นก็เอามาซะเยอะเชียร์ หายใจออกหรือเปล่าก็ไม่รู้
นี่ไม่ต้องไปละลานคนอื่นเขา
ไม่เกี่ยวกับเรานะครับขอโทษด้วยนะครับ
เอางี้ดีกว่าวันนี้มาให้ใบ
ครับ
ดาราปรัชนี
ปรัชนี ดาราปรัชนี
ดาราปรัชนีกับเราเนี่ย รู้เรื่องเขาเยอะรู้ขนาดไหน
คนที่นุ้ยผูกพันด้วยคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดาเขาบอกว่าปกติผู้หญิงจะชอบผู้ชายแบบไหนครับพี่
ก็หล่อหน้าตาดี
หล่อ
หล่อ
หล่อฮะหล่อมากเพราะถ้าไม่หล่อนุ้ยคงไม่ปลื้มปริ่มหล่อปุ๊บแล้วก็เป็นเสียงดีด้วยเป็นนักร้องเสียงดี
โอ้โหหล่อและเสียงดี
เสียงดีฮะ
ใบ้ครั้งที่หนึ่งสอง
สองคือ รวย
โอ้ยรวยด้วย
รวยฐานะดีมีชาติตระกูลเก่ง คนนี้เก่งมาก
เก่งขนาดไหน
ถึงจะเป็นนักร้องเป็นศิลปิน แต่จบปริญญาโทนะ
อุ้ย
จบปริญญาโท
จบปริญญาโทเลย
จริงๆฮะ
โอ้โห
หล่อรวยเก่ง
เหรอ
ที่สำคัญคือเป็นขวัญใจนุ้ย และเป็นขวัญใจของสาวๆทั้งประเทศ
โอ้
แต่ต้องบอกเลยว่าต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะฮะ เพราะวันนี้เป็นหน้าที่ของนุ้ย
เข้าสู่คำถามข้อที่3ดาราปรัชนีของเราคือใคร 1. ไอซ์ศรัณยู 2. รุจสุภรุต 3. ว่านธนกฤษ เป็นไงครับตัดสินใจได้แล้วนะ ตอบเลยแล้วกันอ่ะ
หล่อรวยเก่งจบปริญญาโท
อ้าว1กับ3ครับ
ฮะ
ไอซ์กับว่าน นะครับ สวยเลือกได้ทำไมคิดว่าเป็นไอซ์ศรัณยูครับ ชัดชาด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 า
ชาจะจะดาดา
ดา
คือดูท่าทาง เต้นท่าไอได้พริ้วมากเลยค่ะ น่าจะแบบสนิทกันเลยอย่างนี้
พริ้วคู่กับสิทธิ์นะว่าไง
เมื่อกี้ผมพอผมบอก3เขาแบบว่า ก็เลยผมก็เลยเลือก3
เธอเพิ่งรู้สึกแค่ตอนข้อ3เหรอ
อ๋อเหรอ
ส่งให้เธอนานมากแล้ว คุณเจ ฉันส่งให้คุณนานมากแล้ว
และ ดาราปรัชนีของเราในวันนี้คือ รถสุภรสครับ
แสดง
และทางไหนทั้งสองทีมตอบผิดทั้งคู่
แสดงว่าคุณสมบัติผมไม่พร้อมใช่ไหม ไม่พอ
โอ้โห
ไม่เขาอาจจะคิดในใจว่าแบบ แม่ใครจะคบกับฉันเนี่ย
เออทำน้อยแต่เมื่อกี้ก็บอกนะรุจ
ครับ
มันยังไงเนี่ยปริญญาโทเนี่ยจบที่ไหนอะไรยังไง
จริงๆจบปริญญาโทตั้งแต่ปีแรกที่เข้ามาเดอะสตาร์ครับก็
จบที่ไหนอะไรยังไงครับ
จบที่มอขอนแก่นครับ
ขอนแก่น
ก็เศรษฐศาสตร์ตอนป.ตรีแล้วก็พอป.โทมาก็ จบบริหาร ครับ
หล่อ รวยเก่งเคลียร์หมดแล้วนะครับแต่รุจรู้ไหมว่า ยังมีอีกข้อหนึ่งที่นุ้ยเขา พูดเสมอมาว่า เขามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับรุจ
ผิด
อันนี้
เรื่องนี้นะไม่ใช่พี่จะบอกว่างี้ รุจนี่นะ จะเคลียร์ข่าวไหมหรือจะยอมรับไปเลยก็แล้วแต่
เอาผมว่าให้พี่นุ้ยพูดดีกว่าในฐานะที่เป็นผู้อาวุโสกว่า
โอ๊ย
โอ้เสียงแม่เลย โอ้ ล้อเล่นล้อเล่น
จริงๆแล้วเจอเป็นเดอะสตาร์รุ่นที่นุ้ยเข้าไปคลุกคลีตีมงมากที่สุดนะฮะตอนสมัยก่อนยังทำข่าวอยู่แล้วก็จะเป็นรุ่นเดียวที่นุ้ยได้รับหน้าที่ว่าเอ้ยต้องไปทำเดอะสตาร์รุ่นนี้แล้วก็ไปเจอเขา
ผมเข้าวงการครั้งแรกก็คือเข้ามาเป็นเดอะสตาร์นะพี่นุ้ยก็ตอนนั้นก็ยังเป็นนักข่าวอยู่ แล้วเราก็จะเจอแบบ
ละอ่อนทั้งคู่
ถูกนะฮะคือเหมือนกับว่าตอนนั้นก็คือแต่ละคนก็ยังไม่มีชื่อเสียง
เห็นบอกว่าเลือกดีเจนุ้ยเนี่ยเป็นดีเจในดวงใจเลยเหรอ
ครับตั้งแต่เราเข้ามาในวงการแล้วก็ได้มีโอกาสที่จะ เติบโตมาด้วยกันเอางี้ดีกว่านะฮะก็ต้องเป็นพี่นุ้ยแหละ
ปรบมือครับปรบมือ ไม่เราจะบอกว่าอะไรรู้ไหมครับจากการเลือกของเขาเนี่ยทำให้คนในคลื่นเนี่ยเกิดความแบบว่ากระแสตื่นเต้นตระหนกตกใจกันใหญ่เลยว่า ปกตินี่ไม่เคยมีใครเลือกเลย
เป็นไปได้
มีรุจสุภรุจ ประทับใจในตัวดีเจนุ้ย อย่างนี้ก็เรียกว่า ขอบคุณมากขอบคุณ
แต่คุยมาถึงขั้นนี้แล้ว เข้าสู่คำถามข้อที่ 4 สิ่งใดในตัวรุจที่ดีเจนุ้ยเนี่ยอยากจะให้เปลี่ยน 1. กางเกงฟิตฟิต 2. มุกแป๊ก 3. นอนดึก
บางทีแบบโทรมาดึกๆดื่นๆเนี่ย คือนุ้ยก็แบบ เอ๊ะรุจบางทีก็ตี 2ตี 3ไม่ต้องโทรมาก็ได้แบบบางทีคิดถึงกันหรืออะไรกันก็ นิดๆหน่อยๆก็บอกกันบางทีตี 2ตี 3เราจะวางสายโทรศัพท์รุจก็บอกว่า อย่าเพิ่งวางเลย
เราอยากจะวางเงี้ยเขา
เราอยากจะวาง
แล้วเราทำไงเงี้ย
เราก็เลยบอกว่ารุจวางก่อนเดี๋ยวไปหา
ผมว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะคนดูทางบ้าน
นั่นแหละ
ผมว่าวางเลยเนี่ยนะ
รุจก็รีบวางเพราะรุจบอกว่าให้รีบไป ใช่ฮะ
ผมว่าคนดูจะเริ่มเข้าใจผิดแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ตอบแล้วครับ
อย่าลืมนะฮะ
เลือกสองเหมือนกันมุกแป๊กทั้งคู่ครูเฮสิทธา
ผมว่านอนดึกน่าจะไม่ใช่ ถ้าพี่นุ่นนอนดึกผมว่านุ้ยต้องชอบ แต่ถ้ากางเกงฟิตไปเนี่ย มันเป็นอาหารตาของเขาเขาไม่ยุ่งหรอก
ผมว่า ดูโอเคนะ
เขาวิเคราะห์ดีจังเลย
แนวคิดดู
อยากจะได้เป็นเพื่อนร่วมคิด คู่คิด
แต่คิดใกล้ๆไหมฮะ
ผมเลยว่าน่าจะเป็นข้อสอง
และสิ่งใดในตัวคุณรุจที่ดีเจนุ้ยอยากให้เปลี่ยน
คำตอบคือ รุจช่วยได้ไงให้มันขำๆกว่านี้ได้ไหมอ่ะ
มุกแป๊กครับ และทั้งคู่รับไปทีละ 5,000 บาท วันนี้เนี่ยจะช่วยปรับมุกให้ เพราะว่าเรามีปรมาจารย์แห่งมุกจะมาโชว์ให้ดูเผื่อเราจะได้ไปใช้ในเวลาขึ้นเวทีได้บ้างถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
อาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้คุณรุจใช่ไหมครับ
ครับ
นี่ครับวันนี้มาทั้งสองท่านเลยมาทั้งรุจมาทั้งตุ๊ดเลยนะครับ อ๋ออย่าเรียกตุ๊ดเลยครับไม่ดี
เขาเรียกอะไร
Sex Rescue
แปลว่า
หน่วยให้ความสุขยามฉุกเฉินนะครับ
แต่พูดถึงในตลกเนี่ยมันจะต้องมีการเล่นได้หลายแบบอย่างสวมวิญญาณตุ๊ดปั๊บปั๊บ ตายแล้ว นี่เมื่อคืนนี้เธอไปไหนมาหรอ
นี่เมื่อวานที่โชคดีมากเลยไปนอนกับตำรวจ
ตายแล้วโชคดีจังเลยนอนกับตำรวจมีความสุขไหมอะ
โชคดีบ้าอะไรฉันนอนในห้องขังตำรวจนอนข้างนอก
เลยอะ นี่เธอเมื่อคืนนี้ฉันก็สวยสวย
เป็นอะไรหรอ
เมื่อคืนนี้ฉันได้นอนกับลูกนายก
โอ้โหนอนกับลูกนายกเหรอก็โชคดีสิ
โชคดีอะไรล่ะฉันหลับมันยกหมดห้องเลยทีวีทีเวอร์
พวกโจรนะสิ
นั่นน่ะเซ
เนี่ยอันนี้ก็คือ basic ครับ
มุกตุ๊ด
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวลองให้คุณรุจมา
ครับ
สอนแบบมา train ตลกหน่อยดีกว่า
เชิญครับเชิญมาร่วมทำการแสดงเห็นเขาบอกว่าคุณมุกแป๊กน่าดูเลย เราต้องลบคำสบประมาทนั้นต่อไปนี้
ครับ
ไม่ใช่รุจมุกแป๊กแล้ว
ครับผมอันดับแรกครับ basic ของตลกเนี่ยสิ่งที่จะต้องมีนะครับคือการสะดุ้งหรือภาษาตลกเขาเรียกว่าช็อต
ลูกช็อต
ลูกช็อตจะมีอยู่3ระดับครับระดับแรกนะครับระดับหนึ่งนะครับ นี่คือระดับหนึ่ง นี่คือระดับหนึ่ง
ระดับที่สองครับ
ระดับที่สองครับ
มุกหนักขึ้นมาหน่อย
ครับ
หันไป แรงขึ้นมานิดนึง
ระดับสอง
ระดับที่สามแบบช็อตแบบฮาตายเลยอ่ะ คุณรุจครับเชิญครับระดับที่หนึ่งครับ
ระดับแรกหันไปก่อน
ไปครับ หันกลับมาเจอมุกต้องช็อตครับ1 2 3
อันนี้ระดับหนึ่งอันนี้เริ่มดีแล้วเริ่มดีแล้วเริ่มดีแล้ว
อันดับสองครับระดับที่สอง
หนักมานิดหนักมาหน่อย
1 2 3หัน
โอเค
ระดับที่สามฮาตายเลยครับ
อันที่สามนี่แหละยากที่สุด
หนักๆเลย
หนักๆเลยครับหันมาต้องช็อต1 2 3การที่เล่นตลกนะครับมันต้องพูดภาษาไทยให้ชัดนะครับเดี๋ยวคุณพูดคำว่าเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด
ครับ
ไม่ยาก
ไม่ยากง่ายๆครับ
เช้าฟาด
ผัดฟัก
ผัดฟัก
เย็นฟาดฟักผัด
เย็น
เย็นฟาดฟักผัด
ฟาดผัด
ฟักผัดครับ
ฟักผัด
มันยากตรงไหนเนี่ยทั้งฟาดทั้งเป็นฟาดทั้งฝัดเนี่ย
แบบเนี้ย
อ๋อนี่ใช่ไหม
พูดใหม่
ง่าย
เอาคำง่ายๆดีกว่ายักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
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 ยายกินลำไยน้ำลายยายไหล
ยากินลำไยน้ำยายเอ้ยน้ำลายยายไหล
โอเค
เวลาใช้จริงจะใช้ได้หรือเปล่า
ขึ้นเวทีอย่าไปใช้มุกเลยยิ่งเจอมุกพวกนี้แย่ ทำเราแปดเปื้อนหมด
แต่ดูหน้าเขาก็โอเคนะ
แต่ผมจะบอกให้ว่าจริงๆแล้วผมมีหัวหน้าคณะแล้วหัวหน้าคณะเราเนี่ย ถ้าสมมุติว่าไปเล่นมุกเขาเนี่ยเขาเล่นตอบเลยนะ
จริงป่ะ ไหนลองดิ
หัวหน้า
อะไรครับ อ้าว เราเรื่องมุกเราพอไว้ก่อน นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเรามีเรื่องราวของรุจอีกเยอะที่ต้องมาคุยกันช่วงหน้าเนี่ยเราจะมาดูครับว่าสาวในสเปคของรุจจะเป็นอย่างไร อยากทราบใช่ไหมอีกสักครู่พบกัน